ผมได้ไปนำพ่อปู่ฤๅษีนะครับฤๅษีตาไฟ มาจากตรงฝ้าของ เป็นที่ ศาลาเล็กๆที่วางพระพุทธเจ้า3องค์ใกล้ๆศาลาสวดอภิธรรม ว่าให้ไปนำมานะครับเมื่อกี้ก็ไปอาราธนา อัญเชิญพ่อปู่มา อ่ะไปกราบมา เดี๋ยวจะไว้บนน้ำตกตลอดไปครับองค์นี้นะครับ เป็นพ่อปู่ฤๅษีตาไฟนะครับ เอาขึ้นไปไว้ได้เลย นี่นะเดี๋ยวจะไปวางด้านบนนะบนน้ำตกนะ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะนำขึ้นไปบน ด้านหลังบนข้างบนภูเขานะครับ ภูเขาจอมปลวก ได้ไหมครับตุ๊ หันหน้าจะเอียงทางไหนไหม หรือจะมาอย่างนี้หน่อยหรือจะว่าหันหน้าพอดีกับแท่น อย่างนี้นะครับ ครับผมอยู่อย่างนี้หรือว่าเดินหน้าหน่อย ประมาณนี้ ได้แล้วนะได้สมดุลแล้วนะ ก็โอ้ อาจจะองค์เล็กไปนิดแต่ว่า ก็ได้ธรรมชาติได้ความเป็น อะไรที่ขลังดี นี่ คือผมสายตาเอียง แล้วก็พอขึ้นไปเนี่ยมันไม่ได้วัดระดับน้ำอาจจะเอียงมาทางซ้ายนิดนึง แต่ตอนดูข้างบนก็พยายามทำให้ตรงนะ <laughs> หาอะไรหนุนหน่อยดีไหมหรือไม่ต้องครับผม
อืม ยังเยอะอยู่
เอียงพอประมาณ สมดุลก็ดีเนาะ เดี๋ยวผมไปจัดใหม่นะ ท่านเอียงซ้ายไปเอียงทางซ้ายนิดหนึ่งนะครับ ประมาณสัก 3% กระเบื้องไปลองนะ มันคงตรงสง่างาม นี่ ถ้ามองจากมุมนี้ โอ้โหสวยงามมาก นี่นะครับ โอ้เขาปั้นเก่งนะสวยจริงๆนะองค์นี้นะ ผมอาจจะเคยเห็นนานแล้วแล้วก็ไม่ได้สนใจเลย ถ้าตุ๊ไม่บอกก็ไม่รู้นะว่ามีองค์นี้ด้วยนะ โอ้ งามงาม ขลังดูขลังเลยครับ ตุ๊ได้มาจากไหนครับจำได้ไหมครับ จำไม่ได้แล้ว
เอามาไว้ไม่รู้
ใคร <laughs> อยู่ดีๆก็มาเองครับผม
ใช่ใช่ใช่
โอ้แล้วอย่างนี้นี่ เหมือนเอามาทิ้งไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้แล้วนานมากแล้ว แต่พอตุ๊เห็นก็มาเลยอยู่ตรงนั้นเลย
หรือว่าท่านอาจจะอยากมาอยู่ที่วัด
อาจจะมาเองก็ได้
อืม
โอ้ใช่เนอะเรื่องศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์นี่มันยากที่จะบอกได้นะบางอย่างนะ
อืม
ปกติถ้าเป็นคนทั่วไปเขาต้องมาบอกก่อนเนาะ
อืม
แล้วงามขนาดนี้ใช่ไหมครับผม ต้องบอกตุ๊ ผมขอมาถวายนะครับอะไรนะครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆมาวางแล้วก็ไปใช่ไหม งามมาก มีองค์เดียวเหรอครับในวัด
มีองค์เดียว
อ๋อพ่อปู่ ไปสวนผมบ้างนะ <laughs> ผมชอบนะ <laughs> ก็อนาคตถ้ามีองค์ใหญ่ก็เปลี่ยนใช่ไหมครับ
ใช่ เรียกองค์นี้ให้ไปบ้าน
ได้เลยครับสาธุ หรือไม่ก็ผมเอามาเป็นแบบปั้นเลยใช่ไหม
<laughs> อืม
ปั้นองค์ใหญ่ๆเลยนะ
อืม
โครงการต่อไปนะครับปั้นองค์ใหญ่นะครับ ก็บอกบุญต่อ <laughs> เดี๋ยวผมปั้นให้ตุ๊ เดี๋ยวรอผมหายเหนื่อยกันนะครับผม <laughs> อันนี้จะเป็นแม่แบบแล้วจะเป็นองค์ใหญ่
อืม
ต้องเท่าองค์คนจริงไหมขนาดนั้นเลยไหม หรือพอฐาน
พอฐาน
พอดีฐานนะครับผม ก็ฐานนี้ก็กว้างสักประมาณ50 เซนนะ โอเคผมมั่นใจว่าผมปั้นได้แล้วนะครับ ปั้นได้ ทำได้ งามงามมากโอ้ดูขลังขึ้นมาทันทีตรงนี้ นี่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  นะที่นี่วัดป่าตึงงาม ตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับใครแวะมา กับไหว้พระธาตุเจดีย์พระพุทธเจ้า มาไหว้พ่อปู่ฤๅษีตาไฟได้นะครับ วันนี้วันที่31มกราคม2569นะครับเดี๋ยวไว้น้ำตก ทำเรียบร้อยแล้วจะสวยงามนะครับผมตรงนี้ มีพ่อปู่ฤๅษีตาไฟนะครับนั่งอยู่ข้างบนนะครับนี่